หน้าสวยกระจ่างใสกับ 5 สูตรมาร์กหน้าด้วยมะเขือเทศ เอาละค่ะเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงมะเขือเทศนะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักว่ามะเขือเทศนี้ช่วยในเรื่องความสวยความงามของเรายังไง มะเขือเทศอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารไลโคปีน ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสดูอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากการกินมะเขือเทศเพื่อผิวพรรณและร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ก็ยังมีสูตรพอกหน้าด้วยมะเขือเทศเด็ดๆ 5 สูตรที่เราอยากจะมาแบ่งปันให้สาวๆได้ลองเอาไปทำตามกันค่ะ วันนี้จะมีสูตรอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ 1. มะเขือเทศเพียวๆ สูตรนี้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะนำมะเขือเทศนะคะ แล้วฝานเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็เอามาโปะที่ใบหน้าของเรายกเว้นรอบดวงตานะคะ เพื่อนๆทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ผิวของเพื่อนนะคะก็จะกระจ่างใส แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เพื่อนๆต้องเอามะเขือเทศนะคะ ไปแช่ในตู้เย็นก่อน สูตรนี้นะคะ ยิ่งจะทำให้ผิวของเพื่อนนั้นคือขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ 2. มะเขือเทศกับน้ำผึ้ง มะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆจะช่วยในเรื่องของปรับสภาพผิวให้ขาวอมชมพูนะคะ ส่วนน้ำผึ้งนะคะ จะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อลดการอักเสบของสิว และช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการนำมะเขือเทศบดละเอียดผสมกับน้ำผึ้งเล็กน้อย แล้วนำไปพอกหน้าทิ้งไว้ 15-20 นาที จากนั้นล้างออกจะเห็นได้ว่ารอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ของเพื่อนจะค่อยๆจางลง เพื่อนๆนะคะ จะได้ผิวที่เนียนนุ่มเด้งเหมือนผิวเด็กอย่างแน่นอนค่ะ 3. มะเขือเทศกับแตงกวา คนไหนนะคะที่รู้สึกว่าหน้าแห้งนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ได้นะ แตงกวานะคะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำมะเขือเทศและแตงกวาปั่นมาผสมรวมกันให้ละเอียดแล้วนำไปพอกหน้าทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด จะเห็นได้ว่านะคะ ผิวของเพื่อนนะคะ จะรู้สึกชุ่มชื่นและดูอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ สูตรนี้ถ้าใครหน้าแห้งแนะนำเป็นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ 4. มะเขือเทศกับขมิ้นชัน ขมิ้นชันนะคะ จะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส แล้วก็จะช่วยในเรื่องริ้วรอยนะคะ แถมรูขุมขนก็จะยิ่งกระชับมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆนำขมิ้นชันมาผสมกับมะเขือเทศแล้วก็จะยิ่งเร่งความขาวใสให้กับใบหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ วิธีทำนะคะ ให้นำมะเขือเทศไปปั่นให้ละเอียด จากนั้นนำผงขมิ้นชันผสมลงไป คนให้เข้ากัน แล้วนำไปพอกหน้าทิ้งไว้ 20 นาที จากนั้นล้างหน้าจนกว่าสีของขมิ้นชันจะออกหมด สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆจะช่วยให้ผิวพรรณเรียบเนียน แล้วก็รูขุมขนของเพื่อนๆก็จะกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ 5. มะเขือเทศกับโยเกิร์ต สำหรับในโยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าจะช่วยในเรื่องกระชับรูขุมขนแล้วก็จะเพิ่มความกระจ่างใสของใบหน้าของเรานะคะ ยิ่งเรานะคะนำมาผสมกับมะเขือเทศ ยิ่งจะเพิ่มความกระจ่างใสของใบหน้าเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะนำมะเขือเทศไปปั่นให้ละเอียดจากนั้นก็ผสมโยเกิร์ตลงไปนะคะ จากนั้นเพื่อนทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ผิวที่ขาวกระจ่างใสแล้วก็หน้าเนียนนุ่มอย่างแน่นอนค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆสำหรับ 5 สูตรที่บีนำมาฝากวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่นำมาทำนะคะ ก็จะหาได้ง่ายตามบ้านตามร้านค้าของเรานะคะ เพียงแค่เพื่อนๆทำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ผิวกระจ่างใสและเห็นผลทันทีภายใน 2-3 เดือนเท่านั้นค่ะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้บีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ